สวัสดีครับ ดินเพชรพลกับการดูซีรีส์วายเรื่องที่สองในชีวิตนิทานพันดาวนะครับ ชวนคุณผู้ชมมาคุยกันนะมาส่งท้ายกัน มันก็มาถึงตอนจบแล้วดินนึกถึงคำพูดของคมานะครับ ที่เขาบอกว่ามันก็เหมือนครูอาสาเนาะที่มาแล้วก็ต้องเปลี่ยนมาทำให้พวกเขารักและผูกพันแต่สุดท้ายก็ไปก็ต้อง bye bye ซึ่งพวกเขาไม่ชอบเลย อันนี้เหมือนกันด้วยความที่ดินดูเพราะเราคู่กันนะเพราะเรายังคู่กันยังคู่กันเนาะจนมาถึงเรื่องนี้ เรารู้สึกมันเหมือนเราอยู่ในเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงดินชอบในความเหมือนจริงคือเขาทำให้เรารู้สึกได้อะ เรารู้สึกว่าเออเราก็รักเราก็ผูกพันนะครับกับตัวละครกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอันนี้เหมือนกันแล้วสุดท้ายเขาก็จากไปอะ เออแต่สิ่งหนึ่งที่ดินชอบนะ คือหัวหน้าภูคือแบบเออสักทีมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เพราะว่าเก้าตอนที่ผ่านมานะหัวหน้าภู แทบไม่เคยแสดงออกในความรู้สึกที่ที่มันอยู่ในใจเขาจริงๆอ่ะไม่เคยบอกว่าเออผมชอบคุณนะผมรักคุณผมอยากให้คุณอยู่ที่นี่ไม่เคย ไม่เคยทำและไม่เคยทำได้แบบเต็มที่ไม่เคยชัดเจนให้กับครูเธียรในขณะที่ครูเธียรอ่ะเหมือนเขารอสิ่งนี้อยู่อ่ะรอความชัดเจนตรงนี้อยู่ หัวหน้าภูไม่สามารถทำได้อ๋อเราก็มารู้ที่หลังว่าด้วยหน้าที่การงานด้วยพ่อของเธียรที่รู้จัก แล้วก็ฝากให้มาดูแลตั้งแต่แรกแล้ว นะครับแต่พอพอมาตอนจบอ่ะรู้สึกว่าเออ หัวหน้าอย่างนี้แหละเจ๋ง คือเขาได้พูดตามหัวใจตามที่ใจเขาคิดอย่างที่เธียรบอกตอบมาจากใจตอบมาจากใจ จะเปลี่ยนใจไหม คือหัวหน้าภูอ่ะเป็นคนบอกเองนะว่าเหมือนให้ลืมสุดท้ายตัวเองทำได้ที่ไหนก็ทำไม่ได้ มันคือการฝืน เขาก็พยายามจะลืมแต่ก็ก็ทำไม่ได้ ไม่ใช่แค่คำพูดนะครับการแสดงออกคือถ้าดูนะในตอนสุดท้ายน้ำตาเขาคลอแทบทุกฉากเลยอ่ะเพราะถ้าเขาไม่พูดไม่แสดงออกคือเขา อาจจะไม่ได้แล้วนะ อืม กอดทำทุกอย่างอ่ะเจ๋งมากเจ๋งมากหัวหน้ายกนิ้วให้เลยนะครับอ่ะเรามาแยกเป็นทีละเบรกทีละเบรกเลยนะครับก็แบ่งเป็นสี่เบรกนะครับตามลาทีวีชวนคุณผู้ชมมาคุยนะมาแสดงความคิดเห็นกันส่งท้ายและคลิปสุดท้ายจริงๆสำหรับนิทานพันดาวนะครับเปิดมาเบรกแรกเนี่ยน้ำตาไหลแบบโอ้โหไหลพราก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 เลยคุณผู้ชมไหลหรือเปล่า ยกมือขึ้นพิมพ์เก้าก็ได้นะถ้าไหล คือเปิดมาเนี่ยน้ำตาไหลเลยคือการจากลาดินว่าไม่มีใครอยากเจอหรอกนะครับแล้วก็ครูเธียรเองก็ก็ผูกพันแล้วมันก็หลายเรื่องอ่ะเออมันก็เลยจะหน่วงๆหน่อยนะครับในวันสุดท้ายนะครับซีรีส์ก็บอกว่าอ๋อจริงๆแล้วหัวหน้าภูเขาดูแลครูเธียรแบบดีมากตั้งแต่แรกแล้วเอาปิ่นโตปิ่นโตมาให้เนาะครูเธียรก็จดจำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในบ้านพักของเขาเองด้วยนะครับเดินออกมาอาหันไปมองสักหน่อย มันเข้าใจนะมันคือมันคือวันสุดท้ายแล้วอะจากนี้คือไม่มีแล้วเราไม่ได้อยู่แล้วอะ มันมีหลายอย่างนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยคือความทรงจำ นะครับแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่แต่มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้เก็บไว้นะครับเดินมาคือมาเจอโอ้โหคือ คือคือมันแบบบิ้วมาเรื่อยๆ ไต่ไต่อารมณ์มาเรื่อยเนาะจากที่แบบเขาอยู่คนเดียวหน่วงๆเจอชาวบ้านทุกคนอีกแล้ว นะครับ ครูเธียรนี่เขาแบบ ร้องไห้นะครับซึ่ง รถไฟมาคุณผู้ชมแอ รถไฟมารถไฟมานะรถไฟเพิ่งกลับมาวิ่งนะเดี๋ยวเราลองฟังเสียงรถไฟ ดังไหมดังไหม โอเค ไปแล้วไปแล้วรถไฟจาก วงเวียนใหญ่ไปมหาชัยมหาชัยกลับมาที่วงเวียนใหญ่นะครับก็เพิ่งจะกลับมาวิ่งได้ไม่กี่วันนะครับหลังจากหยุดวิ่งไปเมื่อปลายปีนะครับช่วงโควิดนี่ก็กลับมาวิ่งละนะมาลองใช้บริการได้นะใครมาแถววงเวียนใหญ่ทักดินมาได้อ่ะต่อต่อต่อคุณผู้ชมคือ น้องมิกเขาแสดงดีอย่างที่บอกคือดินถ้าย้อนไปดูคลิปทุกคลิปดินจะบอกว่าเกือบทุกคลิปดินจะบอกว่าคือเขา เขาแสดงออกมาเป็นธรรมชาติมาก แล้วร้องไห้เก่งมาก เออร้องไห้แล้วคือเราจะร้องตามเราร้องตามเลยไม่ใช่จะร้องตามร้องตามนะครับเด็กๆก็เอา อะไรอะข้าวผ้าพันคอแล้วเป็นแบบสิ่งที่เขาทำเองอะ ระบายสีมีมีตัวเขาแล้วเขาก็ยังบอกด้วยพ่อเขาบอกว่าเนี่ยครูเธียรเป็นเหมือนแบบคนที่นี่แล้วนะเป็นคนในครอบครัวเป็นคนที่นี่แล้วครูเธียรก็ร้องแบบโอ้ยคือ คือคือเห็นครูเธียรร้องแล้วน้ำตาไหลเหมือนกันนะคือร้องตามอ่ะ นะครับส่วนรองเทก็ให้อะไร ไอ้เสื้อใช่ไหมคงเทียบไม่ได้กับแบรนด์เนมแต่ว่าครูเธียรเขาบอกมันมันประเมินค่าไม่ได้นะครับ นินชอบ ชอบคำมาคำมาเขาแบบคำมาเขาก็ร้องอ่ะแต่ร้องแล้วเขายิ้มด้วยคือเขาแบบไม่อยากให้ครูยังไง ไม่สบายใจหรืออะไรก็บอกว่าคือทุกครั้งอ่ะทุกคนก็จะงองแงเด็กๆจะงองแงแต่ว่าครั้งเนี้ย มันมากหน่อยคือชาวบ้านหลายคนงองแงพูดแล้วก็จะ <laughs> คลอคลอเหมือนกันอ่าชาวบ้านก็งองแงด้วยนะครับนินชอบที่ครูเธียรเขาบอกว่ามาพวกเรามากอดรวมกันเนี่ยนินชอบฉากนั้นมากที่ที่แบบ มันอบอุ่นนะดินว่ากอดมันคือมันคือสิ่งที่ พิเศษมากๆอ่ะ แล้วดินก็ชอบกอดรู้สึกว่ามันมันมันอบอุ่นนะมันคือมันเป็นพลังบวกและนี่คือการกอดรวมแบบกอดรวมรู้สึกว่ามันมันพิเศษมากกว่าการถ่ายรูปรวมด้วยซ้ำไปครับซึ่งคนที่ครูเธียรมองหาก็คือหัวหน้าภูก็ได้มานะครับก็ให้ช่างยอดเนี่ยเอา สมุดบันทึกนิทานพันดาวมาคืน อ่าก็คืนเสร็จปุ๊บจริงๆเขาแอบดูอยู่นะครับตามที่เราเห็นนะแอบดูอยู่ครูเธียรเปิดสมุดบันทึกมาอันนั้นมันเป็นลายมือของใครของครูทอฝันหรอหรือว่าหรือว่าหัวหน้าภูเพราะมันเสียงหัวหน้าภูอ่ะอ่ะแต่ว่าเนื้อหาในนั้นนะบอกว่าคำอธิษฐานของทอฝันนะครับนับดาวครบพันดวงก็คือว่าขอให้เจ้ายักษ์เขียวนะครับผู้ที่ปิดใจเนี่ยยอมเปิดใจ นะครับเปิดใจและยอมใจอ่อนนะครับเพื่อที่จะยอมรับใครสักคนแล้วขอให้แบบรักคนคนนั้นอย่างสุดหัวใจ นะครับซึ่งแม้ว่าครูเธียรจะนับดาวไม่ครบแต่ว่าคุณก็ได้ทำให้คำอธิษฐานทอฝันเป็นจริงมันก็หมายถึงตัวเขา ตัวเขาได้เปิดใจแล้วแล้วก็รักคนคนนั้นอย่างสุดหัวใจก็คือรักครูเธียรซึ่งครูเธียรก็ สัมผัสได้แหละแต่คือหัวหน้าไม่ได้พูดอ่ะ หัวหน้าไม่ได้พูดแต่แรกไม่ได้พูดแต่แบบหลายๆครั้งที่เขามีโอกาสด้วยแต่ดินมาสะดุด ช่วงที่เป็นที่เป็นแบบ เหมือนสิ่งที่เขายังไงเขียนส่งท้ายอ่ะที่บอกว่า เนี่ย ขอให้นิทานของเรามันจบตรงนี้เหมือนมันมันดีที่สุดตรงนี้แล้วคือหัวหน้าคิดว่าอันเนี้ยการที่ทำแบบเนี้ยไม่ไม่ไม่ออกมาเจอละ แล้วเขียนแบบเนี้ยแล้วคือมันมันคือดีที่สุดละขอให้จบตรงนี้ให้นิทานของเรามันจบด้วยความสวยงามตรงนี้ ไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วนะ เออหลังจากนี้คุณก็ไปใช้ชีวิตไปอยู่ในโลกของคุณ ไปใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง ทำตามหัวใจของตัวเอง สิ่งที่ดินสะดุดอยู่ประโยคนึงที่บอกว่าเหมือนกับ ให้ลืมเรื่องราวที่นี่ให้ลืมอ่ะรู้สึกว่าตอนที่ดินฟังอ่ะที่ที่อ่ะเป็นเสียงอ่านรู้สึกว่า เฮ้ย มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะหน้าคือตอนที่ดินฟังรู้สึกมันไม่ง่ายเลยนะ จะมาบอกให้เขาลืมอ่ะ เป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมทำได้ไหมอ่ะคือดินฟังรู้สึกว่า อะไรวะ ยากยากมากจริงครับชีวิตของครูเธียรตอนอยู่ที่กรุงเทพนะครับรู้สึกว่ามัน นิ่งๆเรียบๆเหมือนอยู่ไปวันๆอ่ะเขาหมกตัวอยู่แต่บ้าน ไม่ได้ไปไหนเลยและอย่างที่เขาบอกชีวิตมันสุขสบายอ่ะ มีทุกอย่างพร้อม perfect ไม่เหนื่อยไม่ลำบากเลยแต่เขากลับรู้สึกว่านู่นชีวิตบนนู้นนู่น เขามีความสุขมากกว่า ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรไม่รู้จะทำยังไงเขาก็มาใช้ชีวิตแล้วนี่ไงใจเขาทำอะไรอ่ะ เหมือนจะลืมได้เนาะแต่เขาก็ไม่เคยลืมเลยเหมือนรอจดหมายทุกวี่ทุกวันตลอดเวลาแต่ก็ไม่มี ก็อยู่ไปวันๆอยู่กับสิ่งที่เขา เก็บไว้เป็นแบบสิ่งที่แทนความทรงจำอ่ะ แต่ไม่มีแม้แต่การติดต่อของหัวหน้าเลย อืมกระทั่งแม่ต้องแบบให้ตุลมาช่วยพูดให้อ่ะ ว่าแบบเออคือมึงจะหมกตัวมึงจะอยู่อย่างนี้เหรอเทียนก็บอกว่าเออคือเขาก็ไม่รู้ว่าจะยังไงอ่ะไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ว่าลึกๆเขารู้แล้วแหละว่าเขาจะยังไงอยากจะทำอะไร ก็เลยอ่ะไปคุยกับผอ.วุฒิหน่อย นะครับชอบตอนเขานั่งคุยนะทินชอบไม่รู้ทินชอบเวลาแบบ ผู้ใหญ่แบบมาแลกเปลี่ยนกับเราแบบแบบเข้าใจแบบเปิดใจอ่ะรู้สึกว่าเออเออ ชอบที่เขาเปรียบเทียบกับต้นไม้มันเห็นภาพนะว่าโอเคเราเราไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมจุดที่ที่ดีเราก็จะเติบโต อืม เทียนก็เลย แม่ครับผมไม่อยากเรียนวิศวะ <laughs> อยากเรียนครู อืมเหตุผลของแม่ก็มีเหตุผลของเทียนก็มีเหตุผลของแม่ก็ ไง ด้วยความที่มีหน้ามีตาทางสังคมเนาะ จะไปอวดได้ใช่ไหมเทียนก็พูดตรงๆนะเขาก็มีการพูดคุยกันแต่ครั้งนี้เทียนบอกว่าขอขอให้แม่ทำเพื่อเทียนบ้างที่ที่ผ่านมาคือเทียนทำเพื่อแม่มาแล้วเยอะแล้ว แม่ก็ยอมครับแต่ว่าก็ต้องก็ต้องยอมแม่อีกนิดนึงคือแม่ก็เลือกให้ให้ไปเรียนที่อเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นนี่เป็นสิ่งนี่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ หลังจากที่ ติดต่อหัวหน้าไม่ได้เลย อืม ไป งานแต่งงานหมอน้ำหมอน้ำก็พยายามก็เหมือนเดิมพยายามจะจะยังไงจะให้เจอกันแต่หัวหน้าก็ไม่ยอมเจอเนาะก็แอบมองอยู่งั้นเนี่ยเนี่ยภาพเนี่ย แล้วตัวเองอ่ะ หัวหน้าภูอ่ะก็น้ำตาแบบน้ำตาคลอตัวเองก็เออ ครูเธียรตอนที่อยู่ในงานอ่ะอืมคือเขาก็ยิ้มแย้มนะตอนอยู่กับหมอน้ำไปร่วมยินดีเขาก็ต้องยิ้มแย้ม ช่างยอด หลัง นะเขาก็ยิ้มแย้มเล่นด้วยแต่สังเกตว่าเวลาเขา เขาพยายามมองหาหัวหน้าภูอ่ะสังเกตว่าแบบ เขาเศร้านะเขาเศร้าแต่เขาเก็บความรู้สึก เขาเศร้า แล้วเขาคิดว่าครั้งนี้เขาจะได้มาเจอไงแต่คือแบบอ้าว มาแบบเต็มที่เต็มยศเลยจัดเต็มซะหล่อเลยอ้าว คนที่เราอยากเจอไม่อยากเจอเราหรอ อ๋อหัวหน้าภูบอกให้ผมลืม แกก็คงจะทำเหมือนกับที่บอกผมนั่นแหละแกก็คงจะพยายามลืมซึ่งหัวหน้าภูก็ทำอย่างนั้นจริงๆครับ ไม่งั้นเขาออกมาแล้ว เออเป็นยินดีใจนะได้แบบเออมาเจอกันอะไรเงี้ย นี่หัวหน้าภูพยายามที่จะ พยายามทำอ่ะอันนี้คือการฝืนละ ตัวเองก็ ร้องไห้คือมันเจ็บอ่ะมันเจ็บไปด้วยกันทั้งหมดอ่ะคุณผู้ชมที่ดินสัมผัสนะมันเจ็บไปด้วยกันทั้งหมดครับ สุดท้ายเขาก็เลยบอกว่าอ๋อ ระยะห่างที่คือคิดว่า ระยะห่างที่มีอ่ะ หัวหน้าอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างล่างบอกให้เขาลืมเขาคิดว่าระยะห่างที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะทำให้เขาลืมเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นได้แต่ว่า มันอาจจะไม่มากพอครูเธียร ลืมไม่ได้ ครูเธียรไม่ลืมและไม่เคยลืมครับคุณผู้ชม เขาก็เลยบอกว่าการตัดสินใจก้าวไปข้างหน้าในครั้งเนี้ย ระยะห่างคงจะมากพอที่ทำให้เขาลืมและคิดว่าที่ผ่านมามันมันคงจะเป็นนิทานเรื่องหนึ่งที่ เหมือนกับยังไงทำให้เรารู้สึกดี ฝันดี แต่มันไม่เกิดไม่เคยเกิดขึ้นจริงโอ้โหแบบ มันประโยคที่แบบ เฉียบว่ะเป็นประโยคนึงที่ดินชอบนะชอบที่แบบซีรีส์เล่าอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เออว่ะแม่งแบบ และนี่คือสุดท้ายจริงๆแล้วนะ สุดท้ายจริงๆแล้วที่ครูเธียรบอกมันคือจดหมายสุดท้ายละมันคือท้ายสุดละแล้วมาถึงฉากสำคัญครับคุณผู้ชมอันเนี้ยก็พีคเนาะคือมันเหมือนไต่ระดับอารมณ์มาเรื่อยๆอันนี้ก็พีคนะแต่ว่าเดี๋ยวมีพีคกว่าอันนี้พีคก่อนเอาพีคเอา peak level นี้ก่อนนะ ก็จะไปเรียนนะครับพ่อแม่ก็มาส่งตุลก็มาส่งเนาะ ร้องห่มร้องไห้กันเออเอ็นดูคุณแม่เนาะคุณแม่ก็แบบเป็นคนคุณพ่อบอก เออคุณเป็นคนส่งไปเรียนนะเออคุณแม่ก็ ขอกอดไปหลายหลายที่เหมือนกันครับก็ก็รู้สึกแบบอบอุ่นดีนะอบอุ่นดี เทียนได้ ทำ ในสิ่งที่เขาแบบเลือกเองบ้างอ่ะ เออสิ่งหนึ่งที่รู้สึกนะ ที่ผ่านมาเขาทำเพื่อแม่จริงๆครับ หัวหน้าไม่มา ก็จะเดินไป คือหน้าเขาก็จะแบบเบะจะร้องตลอดอะสงสารอะแต่ว่าสุดท้ายครับหัวหน้าก็โทรมา มี dead air นิดนึง เทียน โชคดีนะ หัวหน้ามีคำพูดให้ผมแค่นี้เหรอครับ คิดถึง dead air แบบ dead air บ่อยแล้วก็เหมือนแบบ มันมีการหยุดนิ่งของความคิดของความรู้สึกอะครับที่รู้สึกนะหยุดนิ่งของความคิดความรู้สึกสุดท้ายก็บอกว่าคิดถึงซึ่งรู้สึกว่า ตั้งแต่เขาบอกคำว่าคิดถึงอะดิรู้สึกบอกว่าเออ เฮ้ยดีแล้วบอกเลย มันคือเขาจะไปแล้วนะเว้ย เสร็จแล้วหันมาเจออะหันมาเจอกันเว้ยหัวหน้าภูก็ ผมแค่อยากมาส่ง ครูเธียรก็เลยว่าเลยหัวหน้าทำไมเอาแต่ใจตัวเองอย่างนี้อ่ะแล้วทำแบบนี้ ผมจะลืมหัวหน้าได้ยังไงแสดงว่าเขากำลังพยายามที่จะทำละคือที่ผ่านมาเหมือน เหมือนน่าจะหลอกตัวเองอยู่ว่าโอเค ฉันคงลืมได้อะด้วยระยะห่างด้วยอะไรแต่ว่ามาครั้งเนี้ยเขาก็บอกเลยว่าเออคือทำแบบนี้แล้วเขาจะลืมเหรอคิดว่าเขาจะลืมได้เหรอ แต่ที่พีคกว่าคือหัวหน้าภูบอกแล้วคุณคิดว่าผมทำได้เหรอตอนนี้นี่ฟังแบบเอ้า อะไรวะไปบอกให้เขาลืมแล้วตัวเองก็คือทำไม่ได้เหมือนกัน คุณช่วยลืมสิ่งที่ผมบอกว่าให้คุณลืมได้ไหมเออขนาดนี้เลยเหรอ ฟังแล้วแบบตลกอะตลกหัวหน้าว่าแบบตัวเองเป็นคนไปบอกเขาให้ลืมตัวเองทำไม่ได้แล้วมาวันนี้ตัวเองมาบอกให้ยกยกคำสั่งอันนี้แซวนะเออไปบอกให้เขาลืมช่วยลืมในสิ่งที่เขาบอกว่าให้ลืมได้ไหมโอเคโอเคยกเลิกยกเลิกยกเลิกไปหมดยกเลิกไปหมดนะครับ ยกเลิกไปหมดแล้วก็ นินก็รู้สึกเหมือนครูเธียรแหละยังไงวะคืออะไรเนี่ยยังไงเนี่ยตกลงคือจะเปลี่ยนใจอีกไหม ไม่เปลี่ยนใจ รอผมได้ไหม ผมจะรอนานแค่ไหนผมก็จะรอ คือตอนที่ฟังอ่ะ หน้าครูเธียรเขาแบบ จากที่รู้สึกเขาอมทุกข์อ่ะเขาไม่มีความสุขเลยเว้ยแล้วเขาเริ่มยิ้มเว้ยเขาเริ่มยิ้มแบบ พอเห็นเขายิ้มได้รู้สึกโอเคแต่ที่นินชอบคือหัวหน้าได้แบบ พูดไปแบบโชะโชะโชะเลยคือมันไม่มีอ้ำอึ้งแล้วอะเวลาครูเธียรถามอะ จะเปลี่ยนอีกไหมจะเปลี่ยนใจอีกไหม ไม่เปลี่ยนแล้วครับ รอผมได้ไหมรอได้นานแค่ไหนก็จะรอ หัวหน้าตอบแบบโชะโชะโชะไปเลย อืม หัวหน้าก็ ดูดีๆตาแดงนะยินว่าน้ำตาคลอๆนิดนึงอะแต่ครูเธียรคือเบะตลอด อืมเข้าใจว่ามันนี่เป็นครั้งแรกเลยอะที่เขาได้รับความชัดเจนจากหัวหน้าภู ความชัดเจนมันคือสิ่งที่แบบ ครูเธียรรอมานานนะดินคิดว่ารอมานานตั้งแต่อยู่บนผาปันดาวแล้วว่าไม่เคยได้ นี่ครั้งแรกครับ ไม่แปลกใจเลย คือ ไอ้ที่เขาจะต้องฝืนลืมอ่ะ เขาไม่ต้องฝืนแล้วไง นี่คือเขาปล่อยฟรีแล้ว ปล่อยแบบตามใจตัวเองเลย สิ่งที่เขาทำจากนี้คือครูเธียรก็ กอดเลย อืม ครูเธียรแบบไม่สนอะไรแล้วเว้ย คือแบบ ยังไงอารมณ์แบบ นี่คือคนที่เราชอบอ่ะ เราจะไม่เสียเขาไปอีกแล้วเว้ย กอดเลย หัวหน้าภูก็กอดมันเป็นกอดที่พิเศษกว่าทุกครั้งครับ ที่รู้สึกนะ รู้สึกว่ามันอบอุ่นแบบ โคตรอบอุ่น รู้สึกว่ามัน มันคือความรู้สึกที่ทั้งคู่ได้แบบปล่อยออกมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะ อืม เกินร้อยก็ได้อ่ะ กอดกันแบบ มันมีบางอย่างที่รู้สึกมันพุ่งพล่านอยู่ตรงนั้นน่ะ เออ แล้วทั้งคู่คือแบบน้ำตาคลอ คือดิน พิเศษสำหรับหัวหน้าด้วยความที่เราไม่เคยเห็นและดินบอกว่าเขาอึกอักมาตลอดอ่ะ หัวหน้าเนี่ยทั้งกอดนะครับ ลูบผม ลูบ ลูบผมเนาะ ดีใจครับ ดีใจที่ได้เห็นฉากนี้ ดีใจที่เขาได้ แสดงความรู้สึกออกมา ซึ่งดินรู้สึกว่า เออ มัน มัน มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ ก็ได้เรียนรู้เหมือนกัน เมื่อเรามีคนที่เรา รัก มากๆ ที่เราชอบหรืออะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเรา เราควร ถ้า ถ้า ถ้าเป็นไม่ได้ก็คือเราควรแสดงออกมาในวันที่เขายังอยู่เว้ย ในวันที่เขายังอยู่ ในวันที่เขายังรับฟังได้ ในวันที่เขายังฟังเราอยู่อย่างเงี้ย รู้สึกว่ามัน มัน มันดีกว่าในวันที่เรา เสียเขาไป หรือเขาไม่ได้อยู่ตรงหน้าแล้ว หรืออะไรก็ตาม มันว่า เนี่ย ดูจากฉากที่เราดูอะ รู้สึกว่ามัน มัน มันคือแบบ ตามนั้นแหละครับ โคตรดี โคตรดีจริงๆ แล้วก็พอครูเธียรจะไปก็คือแบบหัวหน้าภูก็แบบ มาจุบ จุบหน้าผากไปเลยครับ จุบเลย เออ ซึ่งแบบ ครูเธียรยิ้ม คือมันเหมือนปลดปล่อยแล้วอะ เออ ครูเธียรก็ เดินไป คุณมีรูป อ่ะ เก็บรูปไว้ รูปคู่ของเรา เขาก็มีแหวนที่ หัวหน้าภูให้ไว้นะครับ ซึ่ง โอเค เล็กๆน้อยๆที่นินชอบก็คือ ตอนที่คุณแม่มอง <laughs> คุณแม่ คุณแม่งง ตุลก็บอก ผมไม่รู้ <laughs> ผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันครับ แต่หล่อดี ซึ่งนินชอบที่คุณ คุณพ่อเขาตบ บ่าคุณแม่อะไรเงี้ย รู้สึกว่าเออพ่อเขาเข้าใจแหละ ถ้าดูแบบนั้นอ่ะ เออ ชอบนะ นินชอบตรงนี้มากๆเลยครับ และแล้วเวลาก็ผ่านไปนะครับคุณผู้ชม ทั้งคู่ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่ผาปันดาวนะครับ ครูเธียรก็เอาสมุดบันทึกของครูทอฝันที่มันเป็นเรื่องราวทั้งหมดแหละ ฝังไปนะครับ แล้วก็ขอโทษที่ว่านำมาคืนช้า ขอบใจที่ให้ชีวิตใหม่กับเขา อืมซึ่งหลังจากนี้มันก็จะมีแต่สมุดบันทึกของครูสีเทียนครูเทียนละนะที่จะบันทึกเรื่องราวจากนี้ไปครับคุณผู้ชมเห็นว่าเขา ทลายกำแพง คลายปมที่เขาเคยรู้สึกว่าเขารู้สึกผิดกับครูทอฝันไปแล้ว เขาเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วครับเขาจึงทำแบบนั้นมันไม่มีอะไรติดค้างแล้ว อืมเขาก็เลยฝังไป สิ่งที่คุยกันนะครับคุณผู้ชมบนผาปันดาว <laughs> ก็อมยิ้มอีกนะครับ ฉันจะมาเป็นครูที่นี่นะครับเขาจะมาเป็นครูที่นี่ แต่หัวหน้าภูหัวหน้าภูก็ยิ้มยิ้มตั้งแต่เห็นแล้วหัวหน้าภูบอกว่าผมไม่อยากให้เอายังไงอะไรไม่อยากเอาอนาคตมาทิ้งที่นี่แต่ครูเทียนบอกไม่ ผมจะมาสร้างอนาคตที่นี่ซึ่งก็หมายถึงครูนั่นแหละนะครับนี่ว่าวันนี้เขาพร้อมละไปเรียนกลับมานะครับเขาพร้อมแบบพร้อมที่สุดแล้ว ในการที่จะมาเป็นครู แล้วมาเป็นครอบครัวของคนที่นี่ที่ผาปันดาวมาอยู่กับหัวหน้าภูเขาพร้อมที่สุดแล้ว ผมไปใช้ชีวิตไปทำตามหัวใจของตัวเองแล้วนี่เขาไปทำทุกอย่างมาแล้วอ่ะ คุณน่ะ หัวหน้าแล้วหัวหน้าได้ทำตามใจตัวเองบ้างหรือยัง ตอบมาจากใจ อยากให้ผมอยู่ที่นี่ไหม อืม ยินชอบที่หัวหน้าภูก็ตอบไปเลยคือ เขาชัดเจนแล้วตั้งแต่ตอนที่สนามบินตอนที่ไปส่งอะ เทียนอยู่กับผมที่นี่นะครับ ห้าอะไรนะไม่ได้ยิน เทียนอยู่กับผมที่นี่นะครับคือมันเป็นสายตาที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มอ่ะเออจากก่อนหน้านี้เราเราไม่ได้เห็นแบบนี้อ่ะอันนี้มันเป็นสายตาแม้ว่าบางช่วงก็ยังเห็นเหมือนกับน้ำตาคลอคลอนว่าน้ำตาคลอนั้นมันเป็นน้ำตาแห่งความดีใจนะเออ โอเคก็อยู่ที่นี่ ครูเทียนมาตั้งใจที่จะกลับมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับซึ่งหัวหน้าภูก็เหมือนจะหยอดนี่ก็เออคิดได้เนาะบอกว่าอะไรนะ คืนนั้นอ่ะ ที่นับดาวอ่ะแล้วคุณนับขาดไปหนึ่งดวงอ่ะ ผมเจอแล้วนะ ก็คุณไงคุณเป็นดาวที่ตกลงมา เทียนก็ยิ้มนะยิ้มเจอหัวหน้าหยอดนะยินก็แบบหัวหน้านี่คิดได้นะเทียนก็บอกว่าอะไรนะ แหมไปทำอะไรมาเนี่ยปากหวานขึ้นนะปากหวานด้วยเทียนก็หยอดกลับไปนะครับซึ่งอ่างสุดท้ายก็ได้มีการอธิษฐานนะคุณอธิษฐานสิมันครบพันดวงแล้วก็เลยมีการอธิษฐานว่าโอเคเราจะไม่แยกจากกัน มันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกแบบ โคตรดีอ่ะโคตรขลังมากโคตรแบบรู้สึกว่ามัน มันคือ คือเรารู้สึกว่า กว่าเขาจะผ่านอะไรมา กว่าเขาจะยอมรับในความรู้สึกแบบ เนี่ยแล้วคืออันนี้มันคือแบบรู้สึกว่าถ้ามันเป็นมันคือเป็นฐานที่แบบโคตรมั่นคงแนบแน่นอบอุ่นมากๆกับการที่เขาเลือกที่จะบอกว่าขอให้ไม่อะไรอะไม่พรากจากกันไม่ต้องแยกกันอีกอะ แล้วเราจะไม่แยกจากกันและปิดท้ายปิดท้ายจริงๆแล้วครับคุณผู้ชมอันนี้คือจะจบแล้วนะ ไอตอนท้ายสุดเลยอ่ะก็ที่มาอยู่ด้วยกันเนาะเออแหมมีมากงมากอดคือตอนที่นินดูรู้สึกว่าเบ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 าหัวหน้าเบาเบา หัวหน้าก็แบบ หัวหน้ามีความหื่นนะมีความหื่นเออถ้าพูดกันแบบตรงไปตรงมาก็อ่ะมันอะไรนะจะให้เหยียบหลังเนาะอันนี้ก็แอบตลกเทียนก็เหยียบไปกรับกรับ <laughs> หัวหน้าเจ็บหลังมากไม่รู้ว่าแบบ แกล้งหรือเปล่า เนาะ ทำไมอยากมานอนบนเตียงนิ่มๆหรอหลังผมอ่ะแล้วดูดีที่นอนก็แข็งอ่ะ แบบมีความออดอ้อนมุ้งเม้งมุ้งเม้งลินชอบนะลินชอบรู้สึกว่าโคตรธรรมชาติเลยคุณผู้ชมโคตรธรรมชาติเลยทำไมอ่ะแล้วเทียนก็แบบ คือด้วยสายตารู้สึกว่าเทียนก็ โคตรยั่วเออสำหรับนะรู้สึกว่าเทียนยั่วมากหัวหน้าก็ เออคุณผู้ชมมาช่วยบรรยายหน่อยมาช่วยบรรยายหน่อยบางทีก็แต่รู้สึกฟินรู้สึกว่าเออมันเป็นมันมันเป็นฉากที่รู้สึกว่า เออดิไม่เคยใช้คำว่าฟินกับกับเรื่องที่แล้วเหมือนกันรู้สึกว่าอันเนี้ย มันฟินอะ ด้วยความที่เราติดตามมาด้วยมั้ง ติดตามแบบชีวิตของเขาอะรู้สึกว่า <laughs> ดีเหมือนเขินเนี่ยอ่า แล้วก็แบงค์ไปเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้ลินพูดถึงไหนแล้วอ่ะลินพูดถึงว่าโอเคอยากขึ้นมานอนข้างบนเหรอลองขอดูดิขอขึ้นไปหน่อย ลองพูดเพราะๆดู อ่า อะไรนะ เทียนครับขอขึ้นไปนอนด้วยไหมครับเอ้ยขอขึ้นไปนอนด้วยได้ไหมครับเทียนขอขึ้นคือตอนแรกเว้ยก่อนที่เขาจะพูดอ่ะลินคิดแล้วว่ามันจะต้องมีคำว่าครับอย่างเงี้ยแล้วมันมีจริงเว้ย ขอขึ้นไปนอนด้วยได้ไหมครับเทียน เอาแบบลองแบบเพราะๆอีกนะขอขึ้นไปนอนได้ไหมครับเทียนแบบอ้อนสุดๆแล้วอ่ะคือเห็นแล้วอมยิ้มเลยคุณผู้ชม อ้อนสุดๆนะครับขอขึ้นไปนอนด้วยคนได้ไหมครับเทียน สุดๆแล้วนะครับแล้วแล้วมันมีเหมือนอะไรอุ๋งๆอะคือเขาแบบจับเงี้ย ครูเทียนก็แบบว่าโอ้โหสุดยอดจริงนะครับ เสร็จแล้วก็ไง โอเคหัวหน้าก็ขึ้นไปขึ้นไปเสร็จนะครับก็มีการถามถึงไอ้ถุงอะไรนะชาหอมนะครับยังเก็บไว้ด้วยหรอ หัวหน้าก็บอกว่า ของรักของหวงเลยแหละเออเสร็จตาก็แบบของรักของหวงเนี่ยเทียนก็บอกคิดถึงผมมาดินะครับก็ก็เทียนก็ยิ้มนะครับคือยิ้มไม่หยุดเลยหัวหน้าก็เลยบอกยิ้มอะไรยิ้มอะไรนะครับซึ่ง เทียนเนี่ยเขาก็บอกว่า เออ เขากำลังคิดอยู่ว่า หัวหน้ารู้ได้ยังไงว่าผมชอบหัวหน้า หัวหน้าบอกว่าโอ้ยผมเห็นสายตาคุณครั้งแรกผมก็รู้แล้วว่าคุณชอบผม คิดไปเอง เทียนบอกคิดไปเองตอนนั้นผมยังไม่ได้ชอบหัวหน้าเลยนะครับหัวหน้าก็เลยบอกว่า หัวหน้าก็เลยบอกว่ารู้ไหมเวลาที่ข้าศึกตายใจจะโดนอะไร จะโดนอะไร เผด็จศึก คุมโปงเอ้ย มันเป็นฉากที่ <laughs> นั่นแหละครับคุณผู้ชมเป็นฉากที่ดินดูแล้วยังงงอยู่แล้วว่ารู้สึกว่าเออทำไมเรารู้สึกว่า เขินวะฟิน รู้สึกงั้นจริงนะครับรู้สึกว่าแบบเฟอเฟอจะบอกเขินเขินนะครับเขินแล้วก็แบบรู้สึกฟินรู้สึกแบบเอองงตัวเองมากดูแล้วแบบเออแต่ก็ดีใจครับที่เขาแบบ มีความสุขและ happy เอาละจบแล้วคุณผู้ชมสำหรับนิทานพันดาวตอนจบนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมรู้สึกยังไงก็มาคุยกันใต้คลิปนี้เลยนะครับอยากจะบอกอยากจะไปขยี้ฉากไหนมาช่วยกันขยี้หน่อยนะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับต้อง ขอบคุณขอแบบ ขอพูดรวมทั้งหมดเลยดีกว่านะครับไม่ไม่เจาะไปคนใดคนหนึ่งเพราะเชื่อว่า ทั้งทีมงานเบื้องหน้าและเบื้องหลังมันเยอะมากๆครับเอาเป็นว่าทุกคนที่มีส่วนในการสร้างสรรค์ซีรีส์เรื่องนิทานพันดาวนะครับ ขอบคุณจริงๆครับที่สร้างสรรค์ผลงานดีๆแบบนี้ออกมาแล้วก็ให้พวกเราได้มาดูนะครับได้สร้างความบันเทิงให้พวกเราได้เรียนรู้ไปกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมช่วยสะท้อนออกมาให้เราได้สัมผัสกับมุมมองความรักให้เราได้ รักให้เราได้ผูกพันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดมันคือความสวยงามความอบอุ่น มันคือสิ่งที่ สวยงามจริงๆครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนเลยคุณผู้ชมอยากพูดถึงทีมงานหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับซีรีส์เรื่องนี้ยังไงก็ได้นะครับอยากส่งกำลังใจอยากขอบคุณอันนี้ได้เต็มที่เลยวันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามมาด้วยกันตลอดสิบตอนกับนิทานพันดาวซึ่งมันเป็นซีรีส์วายเรื่องที่สองที่ดินดูในชีวิตนะครับแล้วดินก็รู้สึกว่า ซีรีส์วายนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจเป็นอะไรที่ดินรู้สึกว่า ดีมากๆครับ ไปแล้วจริงๆนะครับเดี๋ยวพบกัน เมื่อมีโอกาสหน้าวันนี้ สวัสดีครับ